อ่ะสวัสดีครับ ตอนนี้ล่ามน้ำเออไม่ใช่ล่ามน้ำนะครับน้ำน้ำ คือน้ำน้ำตอนนี้กำลังมานะครับ ดูนะครับดูนี่นี่ ดูเลยครับนี่ แค่เอวแค่หลังนี่นะครับ นี่กว่ากว่าจะเต็มกว่าจะอะไรนี่ผมว่า เขานี่หายหมดนะครับ นี่ น้ำนี่แข็งเอวเราเลย โอ้ หอยก็ยังมากเลยพี่น้องเอ้ยมัน
ตีนไปเดี๋ยวตีนก็อีก
นี่ครับท่วมแล้วนะครับ ท่วม เนี่ยมัน คือมันมันท่วมไอ้ หมดแล้วนะมันเหลืออยู่แค่ปลายนิดๆไม่รู้ว่า มันจะได้ไหม แต่หมูที่เป็นกีบเป็นอะไรท่วมหมดแล้ว แต่นี่เพิ่งมานะครับน้ำนะเพิ่งมา น้ำเพิ่งมาได้สองวัน หอยก็อย่างมาก ต้มจิ้ม เดี๋ยวมาดู นี่ นี่ระดับน้ำ ระดับน้ำบนห้วย ระดับน้ำบนห้วยกับกับทุ่งนานะครับคนละระดับนะครับ ระดับน้ำในห้วยสูงกว่านะครับ ในในนาต่ำกว่าอยู่ประมาณ ศอกหนึ่ง แต่คิดว่าในนาน่าจะเสมอห้วยนะครับ ตอนนี้ก็ไหลมาแรง อ่ะโอเค เดี๋ยวไปต่อข้างหน้า สวัสดีครับ สวัสดีครับ กัน